ทำอะไร ทำอะไรอยู่
ซักผ้า
นี่คือการติดตามชีวิตมนุษย์เมีย มนุษย์เมียลิงหันหน้ามาสินี่ถ้าผมสวยสวยสเกต ถ้าผมมาถึงกัน ว่าแล้วอยู่บนห้องตั้งนานไม่ลงมาสักทีถ้าผมสวยสวยเก๋นะ
ว่างเหรอ
มนุษย์มนุษย์เมียลิง ข้างนอกนี่แม่งร้อนจิบเป่งเลยว่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนคงแบบว่ามีบ้านที่แบบว่าเป็นมรดกตกทอดนะอาจจะมีครอบครัวหรืออะไรมาแล้วผมซึ่งในหนึ่งในนั้นก็เป็นผมเหมือนกัน คือบ้านหลังเนี้ย เดิมทีแล้วไม่ใช่บ้านของผมเองนะเป็นบ้านของแม่แล้วแม่เขาไม่อยู่แล้ว ไม่ไม่ไม่ได้ตายนะคือแบบเขาไปอยู่เกาะสมุยเขาย้ายไปอยู่กับญาติพี่น้องไปอยู่กับพี่คนกลางคือผมอ่ะก็เป็นลูกคนเล็กใช่ไหมในบ้านหลังเนี้ยก็อยู่กับแฟนผมคือแต่งงานแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วผมอ่ะไปเจอแบบพวกของของแม่ผมอะไรเนี่ยที่เป็นแบบของเก่าหรือแบบรูปเก่าๆอาจจะไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับคนอื่นหรอกแต่มันมีค่าแบบสำหรับแม่นะจะพาไปรื้อให้ดูเลยว่ามันมีอะไรบ้างโอเคของทุกอย่างคือเหมือนเดิมหมดเลยที่ไม่เหมือนเดิมก็คือรกหน่อย <laughs> มีแมวด้วยมีแมว อันนี้ก็คือลิ้นชักนี่คือไม่ได้มีอะไรมากมายนะก็เป็นพวกแบบเอ่อโหลถูกๆกับแก้วบางๆหมาเนี่ยตอนนี้ผมอายุประมาณยี่สิบแปดมั้ง คือกูเดินไปไหนวะเนี่ยไอ้พวกเนี้ย มันอยู่ตั้งแต่ผมแบบเด็กมากเลยอะประมาณแบบห้าขวบได้ คือมันอาจจะอยู่มาก่อนหน้านั้นแต่ที่ผมแบบว่าจำความได้นะมันอยู่ประมาณมาห้าขวบแล้วเออเฮ้ยเดี๋ยวปิดทีวีก่อนเสียงดังเปิดแอร์ดีไหมร้อนว่ะจ้ายเปิดแอร์ ร้อนมากเลยเต็งทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไร
ดู ดูคนบางคนกำลังแงะกระป๋องทำอะไรอ่ะ
ไม่บอก
ทำอะไร
ไม่บอกไม่ให้ดู
ดึงดึง
<laughs>
ทำไมมันกินไม่ได้อะหรืออะไร
มันอร่อยมากกินไม่ได้เอ้ยกินได้ไม่ให้ดู
เออโอ้ตีนนี่หว่าไม่เอามาจากไหนเออวันนี้ผมออกไปซื้อของมาตุนด้วยดูอันนี้การตุนเอ้าเฮ้ยมาม่าหายไหนหมดอ่ะอ๋อมาม่าอยู่นี่นี่คือการตุนของผมนะครับคือทำไมมันถึงมีของอะไรวางอยู่บนนี้มันมีประวัติอยู่แมวผมไอตัวเนี้ยเนี่ยแหละตัวที่มันนอนอยู่ข้างนอกเนี่ยมันชอบมาฉี่ตรงนี้เว้ยไมโครเวฟหรืออะไรต้องหาอะไรมาตั้งเป็นแจกันก็ได้เป็นแก้วหรืออะไรเงี้ยมันถึงจะไม่ขึ้นมาถ้าเกิดมันเห็นอะไรโล่งๆอย่างเงี้ยมันจะขึ้นไปฉี่ทันทีเลยขึ้นแบบไปแบบยิงอัดกำแพงเลยอะฉี่แบบลองนึกภาพปกติเวลาหมาแมวฉี่มันก็ต้องไปข้างหน้าใช่ไหมแต่นี่ฉี่พุ่งออกมาข้างหลังโคตรโหดไอ้แมวกระดอนี่ดูหน้ามันไว้ นี่มันคือ มันคือแมวเซาโอเคแล้วต่อไปก็จะเป็นอันนี้เป็นรูปเก่า รูปตั้งแต่แม่ผมรับปริญญาอันนี้เป็นหน้าแม่ผมนะ อ่ะอาจจะมองไม่เห็นโฟกัสแย่มาก อ่ะ ประมาณนี้ ยายกับลูกพี่ลูกน้องผมอุ้ยอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดหรอกแต่คือพวกเนี้ยเป็นรูปที่เขามาตั้งโชว์เฉยๆให้รู้แบบว่ามีบ้างไงยังมีบ้างในบ้านอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็เป็นพระพนัน เออก็ไม่ค่อยมีอะไรละแต่ที่ผมแบบโอ้โหเห็นแล้วว้าวที่สุดเลยคือรูปแล้วรูปเนี่ยตั้งแต่สมัยแม่ผมเด็กๆอ่ะคือแบบ ก็ไม่เด็กมากนะแต่ก็มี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 ตอนเด็กเหมือนกันคือแบบตั้งแต่สมัยแบบอยู่กับพ่ออ่ะเก่ามากอันนี้แบบโอ้โห ขาวดำจัด ดูดิกล้องผมจับโฟกัสไม่ได้อ่ะเพราะถ่ายภาพเบลอจัดแม่งไปโฟกัสข้างหลังอ่ะอ่าอันนี้เป็นพ่อผมนะกับแม่ข้างบนแต่ข้างล่างนี่ใครไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นเพื่อนหรือฝูงหรืออะไรสักอย่างคือเก่ามากรูปโอ้เอ้ยมีตอนแต่งตัว <laughs> อันนี้ข้ามไปข้ามไปข้ามไปนี่นี่นี่มีภาพสีอยู่ภาพหนึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นเพื่อนแม่คือมันมีอีกมันมีเป็นอัลบั้มที่แบบว่าเยอะไปหมดเลยอะถ้าเกิดจะให้ผมมาเปิดดูอย่างเงี้ยคือมันไม่หมดวันนี้แน่นอนแต่ส่วนมากแม่ผมชอบเก็บไว้เป็นความทรงจำ อันนี้คือหน้าเหมือนแม่ผมนะแต่ไม่ใช่อันนี้คือน้องแม่ผมเป็นรูปที่แบบว่าอยู่ในอันนี้เขาอยู่เกาะสมุยกันหมดเลยนะวันพวกนี้อันนี้เขาจะได้แฟนเป็นต่างชาติลูกพี่ลูกน้องผมก็เลยเป็นพวกลูกครึ่งหมดเลยอะไรแบบประมาณนั้นนะคนใต้อะนะเขาก็จะแนวแนวประมาณเนี้ยแหละจะมีลูกพี่ลูกน้องเป็นลูกครึ่งมันก็ไม่ค่อยแปลกอันนี้ก็จะเป็นแบบสมัยยังน่าจะยังไม่มีลูกมั้งยังไม่มีผมยังไม่มีพี่ผมเลยเก่าคือเก่ามากแต่มันมีมันมีอีกเยอะไปหมดเลยถ้าให้ผมมาเปิดดูตรงนี้นี่แบบ ก็นานอยู่นะ แต่ถึงเป็นภาพสีอันนี้คือปู่ผมนะ มันเสียตรงแสงสะท้อนอ่ะเนาะ แสงสะท้อนมันเป็นเคลือบเงาเอ้ยอันนี้ เขารับปริญญาตอนนั้นผมเกิดมาแล้วแหละอันนี้เป็นบ้านหลังเก่าโอ้โหถ้าเกิดจะให้พาไปดูบ้านหลังเก่านี่มันเป็นอะไรที่แบบปล่อยเช่าไปแล้ว คือเขาจะเรียงเป็นสต็อกไว้เลยนะเนี่ยมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหายไปไหน ไอ้เหี้ยเจ็ดอยู่นี่แป๊บนึง นี่อันนี้คือรูปตั้งแต่ผมแบบเด็กๆเลยนี่คือผมอันนี้คือพี่พี่คนกลางอันนี้คือคนโตมันจะมองเห็นอะไรว่าเปิดไฟข้างบนนี้อ่ะ โอเค นี่ชัดขึ้นเยอะนี่ผมผมตอนเด็กๆน่ารักมาก
ทำอะไรอ่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ยฮะ <laughs> ดูรูปตอนเด็กๆนี่คือผมตอนเด็กๆนะหลายคนคงบอกอ่ะไม่น่าโตตอนที่ผมเกิดก็เป็นยุคยุคเก้าสิบพอดีอ่ะเพราะผมเกิดเก้าสิบสามนะโอ้โห
อันนี้เบนเหรอ
ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ
หำหำใหญ่ไหมล่ะ แต่อันนี้ผมจำไม่ได้นะอันนี้คือผมเองแต่ผมจำไม่ได้นะว่าผมไปถ่ายกับใครมาบ้างอ่าความจำผมมันหายไปหมดมันบางส่วนนะนะโดนเมียตบบ่อย <laughs> <laughs> ความจำมันเลยหายไปบางส่วนเป็นครูกันทั้งบ้านอ่ะพ่อผมก็ครูเหมือนกันเอ้ยพ่อผมเป็นผอนะแต่เอาเป็นว่าเขารับราชการกันหมดเลยทั้งบ้านเลยนี่แล้วผมมีอะไรจะให้ดูผมไปเจอมาหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นอันนี้เลยคือต้องโชว์ให้ได้จริงอ่ะเอ้ยมันแกะยังไงวะมันเป็นของที่แบบโบราณเก่าค่ำคึกมากอ่ะเอาเฮียกลับหัวอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ใครรู้มั่งมันคืออะไรผมรู้สึกเหมือนแบบจะเคยรู้นะแต่ก็จำไม่ได้มันเหมือนเครื่องตรวจวัดความดันหรือแบบอะไรปะเนี่ยมันมีผ้ารัดแขนเหมือนตรวจวัดความดันปะหรือมันเป็นซาลาเปาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าเหมือนตรวจวัดความดันป่ะจายมันจะเนี่ยเอาไปจิ้มที่หัวอุ้ยผมไม่อยากรื้อว่ะเขาเก็บมาดีมากคือแบบดูสภาพก็รู้แล้วอ่ะมันมาก่อนยุคเราที่จะเกิดซะอีกอ่ะแล้วแบบเขาเก็บมาดีมากอ่ะ
ไหน
เออไม่ใช่เก็บมาดีเราไม่เคยใช้ <laughs> ใช้ไม่เป็นแล้วอะไรเนี่ยเอาอะไรมากินเนี่ย <laughs> เห็นไหมมันมันเหมือนเครื่องตรวจวัดชีพจรป่ะมันไม่ใช่มันแกะได้แต่มันเหนียวติดไอ้นี่เลย
อุ้ยอย่าไปแกะ อ๋อเหรอ
<laughs> อืมมันแบบละลายอันเนี้ยเนี่ยที่เอามาพันแขนป่ะเออแต่ไม่อยากรื้อว่ะ
อันนี้จริงๆเป็นของใครเหรอ
ของแม่เนี่ยแหละ
ต้องถามแม่
เออ
ปะโทร
ไม่ต้องโทรหรอกเดี๋ยวเขาว่า <laughs> มันยุ่งกับของเขาเชื่อดิเขาเห็นคลิปนี้เดี๋ยวเขาก็บ่นอีกเดี๋ยวก็มีคอมเมนต์ในคลิปอีก <laughs> เออแต่คือมันเป็นของที่แบบว่าเฮ้ยหายากมากอาจจะเป็นพวกเครื่องวัดอ่าชีพจรหรืออะไรเงี้ยเอามาแปะตรงแขนหรืออะไรแบบเนี้ยเพื่อแบบว่าของรุ่นเก่าอะนะพวกแบบวัดความดันอะอยู่ข้างล่างเนี่ยแค่มาดูหนังสือภาพนี้ก็เยอะแล้วนะเพราะว่ามันมีอีกเยอะเลยเนี่ยหนังสือแบบประวัติศาสตร์อยากให้ไปดูปีที่สร้างหนังสือนี้เข้ามานะอือในยุคสงครามโลกครั้งที่สองอะบอกเลยก็หมดแล้วเป็นหนังสือเรียนหนังสืออะไรของเขาแล้วก็เป็นหนังสือแบบพวกรับปริญญาหนังสือรุ่นอะไรแบบประมาณนี้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วแหละ แล้วนี่ ในบ้านผมก็จะมีพวกแบบว่าลิ้นชักที่แบบว่ามันเป็นชั้นแบบนี้นะแต่ไม่เคยได้เปิดเลยคือไม่เคยได้เปิดจริงๆเอาง่ายเปิดมาเจองูอ่ะอย่างเงี้ย <laughs> เปิดมาเจอจระเข้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นของของแม่ผมหมดทุกอย่างเลยนี่มันเป็นตั้งแต่แม่ผมเกษียณนะเกษียณราชการเขาเป็นครูเนาะเขาก็เกษียณแล้วเขาหกสิบกว่าแล้วจะเจ็ดสิบแล้วมั้งอ่าอันนี้ก็เป็นรูปที่แบบว่าเขาไปเที่ยวแล้วก็ทำมาเป็นแบบขาตั้งรูปคือเขาเก็บของไว้เยอะมากเนี่ยคือหนังสือเล่มเก่าวงวุฒิอะไรเงี้ยสำนักงานการประถมจังหวัดชลบุรีแล้วก็อู้นี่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 รูปสมัยแบบพระเจ้าเหาอันนี้คือพ่อผมนะรับปริญญาเออรับจากรเก้าโดยตรงเลย อันนี้ก็เป็นรูปที่ค่อนข้างแบบอู้เก่ามากเลยอืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้โอ้โหผมตั้งแต่เนี่ยรุ่นผมเนี่ยรับปอตรีอะไรอย่างเงี้ยคือรับกับคนไม่รู้จักอ่ะนึกออกปะคือรับกับใครก็ไม่รู้แบบอ่ะเนี่ยให้ดูรูปผมรับปริญญาเนี่ยดูไหมใคร ผมก็ยังไม่รู้เลยคือแบบ
แล้วแต่มหาลัยด้วยหนูดูของ
เออแล้วแต่มหาลัยด้วยนะฮะ
ของเขาก็ไม่ได้รับกับคนที่ไม่รู้จักนะ
เออ อันนี้รับกับพระเทพไงใช่ไหมอันนี้แฟนผมนะอ่าบ้านแม่ผมแต่มีรูปแฟนผมเอามาไว้ด้วย เพื่อแบบว่า เออ ให้รู้ว่ามีบ้างนะ อันนี้เป็นแฟนผมรับปริญญาแล้วมีพวกเพื่อนๆเขาให้ไอ้นี่มาเอ่อของเออไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนั้นงานแต่ง
แล้วแต่งใคร
งานแต่งเราสองคนไง
เอาเหรอ
ใช่มันเป็นงานแต่ง
ผมจำไม่ได้ ผมแต่งหลายคนจัดจำไม่ได้นะ
เดี๋ยวเหอะ
หยอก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 มันมีปฏิทินปีเก่าด้วยนะอ่าผมไม่รู้ว่าเก่าขนาดไหนเดี๋ยวดูก่อน ปีห้าสี่ ห้าปีห้าสี่ก็เกือบสิบปีเนาะเก้าปีเก้าปีที่แล้วอ่าก็ไม่ได้เก่ามากเท่าไหร่นะ แล้วก็
ปีนี้ปีอะไร
ห้าสามไอหกสามใช่หรือเจ็ดสาม
หกสี่
เอาปีหกสี่เหรอ
เออ
เอาสิบปีที่แล้วอ่ะ เออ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 นั่นแหละผมจำไม่ได้ผมอาจจะแบบว่าหลงหลงลืมลืมยุคก็อย่างนั้นแหละโดนแฟนผมตบบ่อยมันตบไม่ค่อยมีสาเหตุเท่าไหร่
เบนแกก็ให้ร้ายเกินไปวะ
ผมก็จะ สมองผมอาจจะจะจำอะไรไม่ได้หมดไง
ไม่จริง
เอออันนี้เป็นแฟ้มเก่าคือแบบไม่เคยเอาออกมาใช้เลยมีฝุ่นมีโอ้โหตู้เก็บฝุ่นอะเอาง่ายๆแต่ของบางส่วนคือที่จริงมันมีเยอะกว่านี้นะแต่ก็จะย้ายไปบ้านพี่ผมแล้วจะให้ไปถ่ายต่อที่นู่นผมก็แบบไม่ไหวอะ เอาแค่บ้านหลังนี้พอแต่มันมีอยู่อีกที่หนึ่งคือห้องแม่ผมคือเป็นห้องที่แบบว่า ไม่เคยเข้าไปได้เข้าไปใช้เลยเข้าไปแหละเคยเข้าไปนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบไม่ค่อยได้เข้าไปแล้วเพราะว่าของแม่ผมมันเยอะอุ้ยมันมืดมากเลยเดี๋ยวผมจะไปเปิดไฟให้ก่อนแป๊บนึงผมเข้ามาในห้องแล้วเปิดไฟปุ๊บก็ไม่ได้สว่างเท่าไหร่แต่ห้องนี้นี่อ่ะให้ดูก่อนดีนะผมเอาเลนส์วายมาด้วยนี่ประมาณห้องผมเอ้ยไม่ใช่ห้องแม่ผมรวมๆเอาไปเอาไปอีกมุมนึงด้วย รวมๆเนาะแล้วของเขาคือเยอะมากโดยเฉพาะตู้เสื้อผ้า ห้องอะไรก็ไม่รู้มีตู้เสื้อผ้าอยู่ สามสี่ ตู้อ่ะเนี่ยอ่ะตรงนี้หนึ่งตู้อ่ะอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้อันนี้ตู้หนึ่งตู้ใหญ่ตู้แล้วมีในซอกนี้อีกอ่ะแล้วที่จริงอ่ะมีในห้องผมอีกคือเห็นห้องมันรกเกินไงเลยเอาไปไว้ในห้องผมเป็นตู้เล็กตู้หนึ่งอันนี้อ่ะอันนี้ที่จริงไม่ค่อยอินเสิร์ตให้ดูในห้องนี้นะอ่ะเป็นตู้นี้ตู้หนึ่งแต่คือเอามาไว้ในห้องนี้อยู่ในห้องนี้มันรกเกินไงก็จะแบบทยอยออกมาไว้ห้องอื่นบ้างเฮ้ยไอเหมียวอ่ะแล้วก็ อันนี้ผมเอาไว้ออกกำลังกายนะผมเอาไปเล่นโยคะ อันนี้เอาไว้ออกกำลังกายแล้วก็มีตู้เย็นตู้เย็นเนี่ยผมใช้ตั้งแต่สมัยเรียนมบูที่ยังแบบว่าเรียนตอนที่ยังซิ่วอยู่อะไม่มีอะไรเลยคือแต่คือเปิดใช้งานไว้งั้นแล้วก็ไม่ได้ใช้เลยแต่เปิดไฟทิ้งไว้แล้วแม่ผมไม่อยู่นี่ก็เกือบปีแล้วมั้งเออเกือบปีแล้วล่ะไม่ได้มานอนไม่ได้มาอยู่เนี่ยแต่เขาก็ยังกลับมานะแต่เขาไม่ได้นอนนี่ไงเขาไปนอนบ้านพี่ผมไปนอนอีกหลังหนึ่งอ่ะของใช่ไหม ของโอเค มันยังมีไอ้นี่ถ้าให้ดูเนี่ยมันจะมีพวกนี้เห็นไหมเป็นดอกไม้ที่เป็นเงิน อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรถ คือมันพังแล้ว ใจ ดอกไม้ เอาไงดีวะเอาไงดีอะ ใจ ดอกไม้พังดอกไม้เงินแม่พังโอเคเดี๋ยวไปรีวิวอันอื่นต่อ โอ้ยผม โอ้โหเออของมันเก่ามันก็ต้องชำรุดบ้างนะเพราะว่าไม่มีใครเคยจับมาแต่ก่อนแต่ที่จริงมีหลายดอกมากแต่ผมชอบจิกออกไป <laughs> ผมชอบจิกไปนะจิกเล็กจิกน้อยอย่างเงี้ยแล้วก็มีนี่อีกอัลบั้มรูปรูปเก่าอ่ะเนี่ยรูปตั้งแต่แบบโอ้โหสมัยแบบ อันนี้ก็คือรูปผม ใช่ป่าวะ ดูไม่ออกเลยวะรูปใครเป็นรูปใคร เป็นรูปผมกับพี่หรืออะไรเนี่ยแหละผมอาจจะเคยบวชเณรตอนเด็กแต่คือจำไม่ได้จำไม่ได้จริงๆอันนี้ก็เป็นอ่าอีกหนึ่งที่ที่เขาซ่อนไว้นะ อันนี้สร้างครอบครัวแล้วอบอุ่นด้วย เชอร์แมนคาราโอเกะ อ๋อคาราโอเกะ เป็นคาราโอเกะแบบแผ่น เฮ้ยไอ ออก ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไปเดี๋ยวนี้เลย กวนตีนจริงอันนี้ก็เป็นชุดแม่ผมที่เขาดองไว้นะคือถามว่าชุดพวกเนี้ยมันเป็นชุดที่แบบว่าเขาใช้ไหมที่ยังไม่ใช้แล้วนะแต่เขาเก็บไว้อะของของเขาคือแบบอะไรเยอะแยะหมดในหลอดไฟสองอันนี่มีเทปนี้ด้วยแต่ที่จริงอ่ะมันมีของเก่ากว่านี้อีกนะแต่ผมไม่รู้มันหายไปไหนมันมีเป็นแบบวิดีโอเทปดำๆอ่ะ ถ้าเกิดแบบว่าใครนึกไม่ออกนะเดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูนี่มันมันจะเป็นเทปแบบนี้ อ่ะโอเคไหมอ่ะคนที่เกิดในยุคเดียวกับผมอ่ะเอ้ยแบบหรือหลังจากนี้ประมาณแบบปีสองปีอาจจะรู้จักเทปแบบนี้เวลากอกลับอ่ะเขาจะใช้นี่กอแบบหมุนกอหมุนกอหมุนกอแบบเอานิ้วอ่ะมั้งใช่ป่าวะ หรือว่าเอาอะไรเนี่ยแหละหมุนกอเออ กอเทปกลับอ่ะ <laughs> อันนี้แฟนผมคือมันถักไหมพรมไว้คือมันถักอะไรไว้ก็ไม่รู้ แล้วมันก็ไม่ได้ทำต่อแต่แมวเอามาเล่นหมดอะ <laughs> แล้วมันก็โวยวายพอแมวเอามาเล่น ไอ้เหี้ยนี่แม่งชอบร้อง ร้องเราร้องตามมันไม่ได้มันชอบร้องตาม แล้วก็มีไอ้นี่ตู้อันนี้คือตู้อะไรก็อ่านชื่อก็น่าจะรู้มั้งเอ่อสเตย์สันในโบติดผมไดเป่าผมชุดนอนผ้านิ่มอุปกรณ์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 
อุปกรณ์ครับ
เออคืออุปกรณ์ดูอุปกรณ์ที่อุปกรณ์เลย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะอุปกรณ์พวกนี้เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่อุปกรณ์ที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะ
อุปกรณ์ครับ
ภาพถ่ายอีกแล้วครับผมตั้งแต่แม่ผมสอนโรงเรียนอนุบาลนะ ดึงดึงไอเด็กคนนี้น่าจะโตแล้วมั้งน่าจะอายุสี่สิบแล้วแหละ <laughs> หยอกหยอกอันนี้ก็เป็นรูปแม่ผมไปหาหลินปิงมา ใช่ป่าวะ เดี๋ยว เหมือนไม่ใช่วะ ตัดต่อเนี่ยตัดต่อ ตัดต่อป่าวะเนี่ยเหมือนไม่ใช่ภาพจริงเลยวะเหมือน Photoshop อะ <laughs> เหมือนทำเป็นไปว่าแต่ที่จริงไม่ได้ไป <laughs> เอาจริงๆอ่ะผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาสอนวิชาอะไรคือเหมือนแบบว่าเขาจะสอนไปเรื่อยอ่ะสอนแบบเดี๋ยวก็วิทย์เดี๋ยวก็ไทยเดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้เออคือแบบเราไม่รู้เลยว่าเขาสอนอะไรกันแน่แต่เอาเป็นว่า อืม เขาเก่งเก่งมากอันนี้นะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์สักผมเขาเอามาเก็บอะไรก็ไม่รู้แต่ก่อนผมเคยแบบว่าไม่ใช่ช่างสักหรืออะไรหรอกแต่อยากลองสักแล้วผมก็เลยเอามาสักเองสักตัวเองแค่นั้นเองแต่พอผมไม่ได้ใช้แล้วก็เฮ้ยมานี่เร็วๆพอพอผมไม่ได้ใช้แล้วเขาก็เอากล่องมาทำอะไรก็ไม่รู้เก็บของของเขาอะแหละเออเขาชอบเก็บของอะไรเงี้ยเขาไม่เขาไม่เคยซื้อใหม่ไม่ค่อยฟุ่มเฟือยไม่ค่อยอะไรนะแต่ผมมาซื้อตลอดพอซื้อเขาก็เอาจิกผมไปตลอดหมดแล้วแหละเนาะไอ้ดอกไม้ <laughs> รีบไปก่อนดีกว่า แม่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  ออกมาแล้วใช่ไหม โดนขังนะเว้ยอ่าในห้องแม่มันก็มีอยู่แค่นั้นแหละเชื่อว่าแบบในบ้านหลังเก่าๆของทุกคนหรือเป็นพวกความทรงจำหรืออะไรเนี่ยบ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่บ้านหลังแรกที่ผมแบบได้นอนนะที่จริงมันมันมีหลังแรกวันนี้อีกผมไม่รู้เลยว่าผมเกิดที่ไหนแต่ที่แบบรู้ๆอยู่นะว่าเคยไปอยู่บ้านสวนเคยไปอยู่บ้านในป่าหรืออะไรแบบนั้นแล้วก็มาอยู่บ้านปูนอยู่แถวๆเนี้ยแหละมันไม่ได้ไกลอะไรมากหรอกมันอยู่แถวๆเนี้ยแหละมันเป็นบ้านหลังแรกแต่ตอนนี้ปล่อยเช่าไปแล้วมั้งแล้วก็ย้ายมาอยู่อีกทีนึงคือมันเป็นที่นี่เราแต่ผมไม่รู้นะเพราะเวลาผมสร้างครอบครัวใหม่แล้วเนี่ยไม่รู้จะย้ายไปที่ไหนอีกหรือเปล่าแต่ก็คิดว่าจะอยู่ที่นี่ไปก่อนเพราะไม่มีเงิน <laughs> ไม่มีตังค์ก็อยู่ที่นี่ไปก่อนโอเคถ้าเกิดตั้งหลักอะไรได้แบบก็อาจจะไปอยู่ที่อื่นตอนนี้ก็ตั้งหลักได้แล้วนะ แต่หลักมันล้ม <laughs> มันล้มแล้วแบบมันไม่มีคนช่วยพยุงก็เลยแบบ <laughs> เออหลักเอาไม่อยู่ตอนนี้ฐานคือผมสร้างแบบชั้นสองแล้วอะทั้งที่ชั้นหนึ่งยังไม่เสร็จอะไรประมาณนั้นอะมันก็เลยแบบไม่ค่อยมั่นคงไง โอเค ปิดคลิปให้หน่อยเด
บ๊ายบายค่ะ
อืมก็บอกไว้ว่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้
ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ
อ่าถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปหน้า
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปหน้า
ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
เออกดกระดิ่งดิ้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 ง
กดกระดิ่งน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 ิ่ง
เออโอเค <laughs> เออเออโอเค
กินข้าวเลยไหม
อ่ะกินข้าวเลยโอเคนะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้ากันคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรประโยชน์อะไรมากมายแต่แค่ผมอยากจะ เหมือนมาทำแบบประมาณว่าของเก่ามันอาจจะไม่มีคุณค่าสำหรับคนอื่นแต่มันอาจจะมีคุณค่าสำหรับแบบ เออทางจิตใจอะนะทางแบบเราทางแม่ทางพ่ออย่างเงี้ยเออประมาณนั้นก็พยายามรักษากันไว้เออที่จริงอะมีรูปบนหิ้งพระอีกนะแต่ผมไม่ได้ให้ไปดูเลยก็อย่าเลยผมกลัวผมหลอน <laughs> เขาอยู่นี่มาก่อนผมเกิดอีก <laughs> เออโอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ